สิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Seven of Swords Nine of Pentacles Six of Swords Strength Queen of Pentacles เรื่องราวใดๆ ที่เคยไม่ชัดเจน ปิดบังซ่อนเร้นคุณ จะทำให้คุณได้รู้ความจริง และสิ่งนั้นมันจะชัดเจนขึ้น คุณจะสามารถ move on จากสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณได้ คุณจะมั่งมีสีสุข มั่งมีเงินทอง ร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ และคุณจะเข้มแข็ง และอยู่ได้อย่างมีความสุข